ดูค่ะฟักทองชไดอชกชไเนี่ยค่ะเอ็ิก็สอนเลยว่าอกิสติเลนอักิสติเลนตัวโลดุคุติอักิสติเลนดู b ิ a u t i u l สวยงามมากเลยค่ะฮะ oh this is for what ก็เอนิ i ออาฟักทองสำหรับให้สัตว์ค่ะยันบ้สึกแตเโนี่ล้วเหนคลว็สำรับฮีโวีนค่ะ Never see เท Is t h Never see n t a i l a n d like this? <laughs> <laughs> Have a l บ้านเรามีแต่เล็กๆนะคะดูค่ะใหญ่มากเลยเป็นตั้งหลายกิโลนะคะถ่ายมาให้ดูนะคะของชาวบ้านของเพื่อนบ้านโอเคค่ะ